สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Socialcam วันนี้พี่จะพาไปแอบส่องเพื่อนๆน้องๆกำลังเตรียมตัวอัดคลิปนะคะ จะ thank you ครบ 30,000 follow นะคะ ก็ขอขอบคุณน้องๆที่ follow ทางร้านมาตลอด วันนี้เราจะทำคลิปให้นะคะ ไปเดี๋ยวเราไปแอบส่องเบื้องหลังนะคะตามพี่มา นะคะ อันนี้เต้นเพลงอะไรคะ
อันนี้ห้องขยะ บอกเอาแล้วนมข่าวนกเพนกวิน
ลบนิดนึงครับพอดีเนี่ยนิดหน่อยช่างลูกออกมาไม่เอาเดี๋ยวดีดไข่หมดเลย ออกไป ลูกมาน้องปวกน้องหนอน อะไรเนี่ยลูกอะไรเนี่ย
เดโซรู้จักเปล่า
ไม่รู้จัก เซ็ตผมบ้างนะโอ้อันนี้ไปดูสิคะว่าพี่ ชื่ออะไรนะเนี่ยหันหน้ามานิดนึงค่ะทักทายนิดนึงค่ะ
อันนั้นอะไรห้อง ขยะ
อันนี้
ตุ๊กกี้อ่ะ
ยูริค่ะ สวัสดีก่อนนะคะ
อยู่ไว้แล้วเลย
ค่ะ อันนี้พี่น้ำกำลังแต่งหน้าอยู่ค่ะ วันนี้มีโชว์นะคะ ยูริค่ะชื่อที่มาที่ไปของยูรินะคะ คือเป็นลูกครึ่งญี่ปุ่นค่ะ คือคุณพ่อเป็นคนญี่ปุ่น คุณแม่เป็นคนไทยค่ะ ทีนี้ featuring กันแล้วเกิดออกมาลูกหน้าแก่ค่ะ เกิดออกมาลูกอายุประมาณ 40 หน้านะคะคลอดออกมาได้เดือนหนึ่งพ่อทิ้งไว้ที่นี่ค่ะ ก็เลยชื่อยูรินะคะค่ะ <laughs> ค่ะเขากลัวค่ะ เพราะว่าที่นู่นน่ะถ้าไปที่นู่นปุ๊บนะคะ ญี่ปุ่นน่ะปลาสดปลาดิบมันจะวอดเลยนะคะเขากินหมดกบเขียดกินหมดนะคะ เขาก็เลยไม่เอาไปไปตามพี่มา ถอยมาเร็วๆค่ะ เดี๋ยวเขาจะเปลี่ยนชื่อแล้วนะชื่ออะไรนะคะ ค่ะเขาจะเปลี่ยนเป็นปอร์เช่นะคะสวัสดีค่ะสบายดีไหมคะ ชื่อปอร์เช่ อยาก หลบนิดนึงค่ะ สวัสดีค่ะอย่าไปส่องง่ามด่างเขานะลูก แล้วมา <laughs> อย่าไปส่องง่ามด่างเขานะคะ อันนี้
อันนี้เบื้องหลังการถ่ายทำนะคะ
ค่ะ ค่ะ เบื้องหลัง อันนี้เต้นเพลงอะไรนะคะ
มึงอย่าเพิ่งอีเต้มันรูด
แล้วก็โพ
โปกับตืดนะคะ เดี๋ยวมาดูเบื้องหลังนะคะ อันนี้หนวดได้ทำยังไงคะให้หายนะคะ
เป็น
เป็นเอกอา
อีเต้มันอยู่นะคะ
ตอนแรกจะให้เขาเต้นเป็นชลาทิศหรือว่าเป็นคาริอะไรนะแคลอรี่บาบาแต่เขาบอกเขาไม่เอาเขาไม่ใช่แบบนั้น เขาคือ อะไรนะไปตื้อที่เป็นใคร เขาเป็นกระแตค่ะ แล้วก็เพลงโป๊ที่ของใบเตยกับกระแตเขาจะโป๊ให้ดูนะคะ
ใบเตย
เดี๋ยวคอยดูว่าเขาความโป๊อันนี้แค่เริ่มต้น
ก็
ค่ะมาเร็วช่างเต้ค่ะ
ไม่เสร็จ
ช่างเต้ได้เต้นเพลงอะไรนะคะ
เป็นแดนเซอร์ไทยเตยค่ะ
แดนเซอร์ขนาดแดนเซอร์ยังแต่งตัวขนาดนี้นะคะ
มองข้างบน มองข้างบน มองข้างบน
แล้วเรามาดูค่ะ ไหนดูสิคะมาเบื้องหลังการแต่งตัวนะคะทุกคนแต่งหน้ามาดูแอบส่องเขาแต่งหน้าอันนี้ช่างทรายน้องทรายทำอะไรลูก
อ๋อช่วยซับคราบที่เปิดค่ะ
ค่ะคือเวลาแก่มานะคะเวลาแต่งหน้าเนี่ยน้ำตามันจะไหลตรงหางนะคะ
ไม่ใช่
เอาเหรอไม่ใช่ใช่ไหม
หนูก็ไหลค่ะ
น้ำตาสมมติว่าคุณอายุ35ขึ้นไปนะคะน้ำตามันจะไหลตรงนี้ค่ะเวลาแต่งปุ๊บเนี่ยจะต้องมีคนซับคนหนึ่งนะคะ ค่ะแอบมาส่องนิดนึงค่ะ อันนี้แดนเซอร์หมดเลยเหรอคะทำไมแดนเซอร์แต่งตัวหนักกว่าแดนกว่าเนี้ยคะลูก
นักร้อง
ค่ะ มานี่ คนนี้ตอนแรกจะให้เต้นสามสาวบูเบอรี่นะคะเพราะว่าน้องตอนนี้น้องมีน้องนะคะ ตอนนี้ท้องค่ะท้องก็เลยบอกว่าเต้นหนักไม่ได้
ท้องอยู่ ได้
ให้มึง จุงเบยจุงเบยไม่ได้เดี๋ยวมีอันตรายต่อลูกในครรภ์นะคะค่ะ
ไม่ได้ต้องเต้น ใช่เล่นเป็นตืดได้
เต้นเป็นเต้นได้ไปเดี๋ยวพี่พาไปดูนะคะนี่เบื้องหลัง
ทำไมมันเลอะอย่างเงี้ยไม่ใช่เอาคัตเติ้ลบัตก่อนกินสั่งลูกค้ากินคัตเติ้ลบัตลงก่อน
ค่ะ ค่ะมาดูสิคะเบื้องหลังแต่ละคน
ดูน้ำตรงน้ำตาไหลอีเต้มึงโอ้ เลอะหมดแล้วเนี่ย
น้ำตาไหลจริงๆค่ะแอบส่องลูกค้า
เลอะหมดเลยเนี่ยมึงดู
แอบส่อง
อย่า
เดี๋ยวให้มันไปซ้อม อาจจะมี4คลิปนะ อันนี้ ของใคร
อันนี้ยังไม่รู้เหมือนกันครับ
เชิญเลยค่ะลูกค้าขาแบบ มานี่ค่ะอย่าโดนลูกค้ามานี่ค่ะอันนี้มานี่ค่ะนี่ของใครมีตัวเดียวเหรอ
มีตัวเดียวค่ะ อันนี้ก็ใส่ได้นะครับ
น่ารักอยู่นะคะ โอเคครบ30,000เมื่อไหร่เราจะปล่อยคลิปนะคะ ก็ไม่รู้ว่าอันนี้ให้จีจี้เขาอะค่ะ
ใส่ได้เหรอ
ครบ 30,000 follow เจอกันค่ะ1คลิป1ดอกเจอกันนะคะ